สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้นะคะแปมจะพาทุกคนมาชมเต็นท์ใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะคะ วันที่แปดธันวาสองห้าหกสี่เนาะซึ่งเต็นท์นะคะจะตั้งอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ แยกมาบเอียงใช่ไหม
อ่า แยกก่อนมับเอียงนะครับ
มาบเอียงเนาะ
นี่สังเกตได้ง่ายตรงนี้เลย
ปั๊มพีทีสองฝั่ง
ใช่ครับ
นะคะ ถ้ามาจากบ่อวินอ่าเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยวซ้ายมามันเป็นแยกมาบเอียงเนาะตรงไปทางนู้นมันจะเป็นเขาตะแบกนะคะ
เขาตะแบกนะครับ
อ่า ประมาณนี้นะ เส้นทางเพราะว่าแปมก็รู้แค่นี้นะคะ
<laughs> มาวันแรกเลยวันนี้
ใช่
วันนี้ก็มีรถหัวลาก
ก็
มีหัวลากอะไรบ้างนะวันนี้จอด
ณตอนนี้มีหัวลากก็จะมีวอลโว่อีซูฮีโน่นะคะ เป็นรุ่นแบบนิยมนิยมแล้วกันเนาะเอามาแบบเบาๆ เอามาแบบเบาๆนะ ซึ่งด้านหลังก็ไม่เบาเหมือนกันราคาเนี่ยไม่เบาเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาหน้าร้านที่ระยองเนาะราคาอยู่ที่สองสองห้านะคะแต่วันนี้เปิดเต็นท์ใหม่ที่สาขามาบเอียงนะคะ
ใช่ครับ
ราคาลดกระหน่ำ summer sale มากเลยนะ เหลืออยู่แค่สองล้านและห้าหมื่นบาทเท่านั้น
อ่าสองล้านห้าหมื่น
ใช่
นะครับ
และเหลืออยู่แค่ห้าคันนะ ที่จอดอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีคันสองสี่หกแปดเออเจ็ดคันไม่ใช่แปดเจ็ดคันเหลืออยู่ห้าคันเท่านั้นนะคะ
อื ม
ราคาสองล้านห้าหมื่นบาท และยังใช้เงินน้อยด้วย
เท่าไหร่อะแม่ต้องไทย
หนูให้พี่เดาว่ารอบที่แล้วเราทำโปรโมชั่นไว้น้อยสุดเท่าไหร่
ห้าหมื่นบาทเอา
ใช่แล้ว
ห้าหมื่นบาทนะครับ
เราใช้แค่ห้าหมื่นบาทเท่านั้น
สำหรับวอลโว่นี่นะห้าหมื่นบาท
ใช่ สี่สี่ศูนย์ สองเพลาใช้เงินแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจนะ ณ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่แค่ ห้า คันเท่านั้น วอลโว่ สี่ร้อยสี่สิบ แรง สองเพลาเหลืออยู่ ห้า คันนะคะ
นี
นับได้เลยคันที่สอง
่
คันที่สาม คันที่สี่ คันที่ห้า แล้วก็กระโดดไปเบอร์สี่สี่ตรงนู้น
ครับผม
ที่มีอยู่นะคะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูหน่อยไหม
พาไปดูได้เลย ซึ่งราคานี้นะคะ
อ่า
ส่งแถมยังส่งงวดได้ ห้าปีด้วยนะ
เลือกได้เลยอ่าลูกค้าเลือกได้เลยเนาะ
ห้าปีด้วย ใช่
นี่งบห้าหมื่นบาทนะครับนี่
แจกแบบลดกระหน่ำมากเลยวันนี้
คือคันแรกนี่คือจองไปแล้วนะครับจองไปแล้ว
ติดไปแล้วเรียบร้อย
นะครับนี่คันที่สองเบอร์ห้าสิบ
ห้าสิบสองซึ่งราคายังติดอยู่เลย
สอง
ราคาเดิมๆอ่ะ
<laughs> นี่ราคาเดิม
แต่ว่าเดี๋ยวจะได้แกะออก เปลี่ยนราคาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนราคาใหม่ซึ่งราคาที่แจ้งไว้เนาะสองล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นสี่ร้อยสี่สิบแรง ใช้เงินห้าหมื่นบาทด้วย
ว้าว
นี่คันแรกนะนี่คันแรก
อ่า ส่งงบไอ้ส่งงวดประมาณเท่าไหร่น้องแปม
ห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นหนึ่งหกสิบงวด
อ่าหกสิบงวด
ใช่
นะ นี่
แล้วก็อันนี้คันที่สองเบอร์สามแปดนะคะ ยังอยู่
ชุดนี้คือมาเพิ่งมาใหม่ที่ยังไม่ลอกสติกเกอร์เลยนะ
ใช่
นะครับ
เพิ่งมารอบใหม่แล้วห้ารอบรอบใหม่ล่าสุดห้าคัน
ห้าคันครับห้าคัน
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีอยู่อีกห้าคันเป็นสิบแต่ว่าเราขายออกไปแล้ว เหลืออยู่หน้าตอนนี้ห้าคัน
ครับผม อ่าเนี่ย เลขไมล์ประมาณเจ็ดแปดแสนกิโลนะครับเยอะสุดเก้าแสนนะตอนนี้
ใช่ ใช่แล้ว
นะครับ
รถมาล่าสุดอะเยอะสุดเก้าแสนแต่ล่าสุดที่มาห้าคันอะจะ เอ่อเข็มไมล์จะอยู่ที่แปดแสนและเก้าแสน ล่าสุดห้าคันที่มาล่าสุดนะ
นี่ครับผม
อ่ะถึงคันไหนแล้วหนึ่งสองสามแล้วก็สี่คันนี้
อืม สี่นะ
คันที่สี่เบอร์สี่ห้า
ครับสภาพก็ไม่ต่างกันเยอะนะ
แล้วก็ ไม่ต่างไม่ต่าง ภายในก็ดูดีเหมือนเดิม
อ่าดูดีแล้วของข้างก็สวยกว่าเดิม
ค่ะ ใช่
นะครับราคานี้เราเก็บอะไรให้บ้าง
เก็บปกติ
รถขนาดนี้
เก็บปกติแต่เป็นราคายางเดิมนะ ซึ่งถ้ายางเส้นไหนมันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวดูยางสภาพดีให้
โอเคเลยเนาะ นี่คันนี้
อุ้ยแต่รอบนี้นี่รถสวยกว่าเดิมนะ
รถสวยครับเพราะว่าภายนอกสวยมากเลยนะ
ภายนอกสวยแถมตรงนี้ไม่ค่อยแตกเลย
อะไรไม่แตกเลยนะใช่อะไรไม่แตกเลยนะ นี่
ปกตินี่จะแบบมีรอยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับผมแต่ชุดหลังๆมาคือเลขใหม่เยอะ
เลขมาเยอะใช่
ครับเลขใหม่เยอะนะครับนี่
นิดนึง เยอะนิดนึงพี่
นี่ส่วนคันนี้ยูดีติดจองไปแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs>
ติดจองไปแล้วนะลูกค้าโอนมาจองเลย
โอนจองแบบถ่ายแค่สองคลิปเองคลิปหนึ่งหนึ่งนาทีคลิปหนึ่งสี่สิบนาที เอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งนาที แล้วก็กับสี่สิบวิ
อ่ายูดีสามเก้าศูนย์
พูดผิด
อ่ามีคนสู่ขอแล้ว
เรียบร้อย
นี่
เดี๋ยวมาดูโซนฝั่งนี้กัน
มาดูฝั่งด้านนี้บ้าง คือตอนนี้คือขนมายังไม่เยอะนะครับลูกค้า วันเดียวขนมาแค่วันเดียวนะ
วันเดียววันเดียว
นะด้านหลังมีหางพื้นเรียบทั้งหมดสิบหาง ตอนนี้ก็ติดจองไปแล้วสองหางเนาะ
ใช่
สำหรับพนัสตอนนี้เหลืออยู่อ่ายี่ห้อ
ใช่ แปด ซี ไอ เอ็ม ซี
อ่า ซี เอ็ม ซี นะครับ
ซึ่งราคาหาง ซี ไอ เอ็ม ซี พื้นเรียบนะคะ เป็นราคาแบบขายแบบตัดกันไปเลยนะ คือแบบไม่ได้เก็บอะไรให้เยอะนะคะ ก็คือเอาลากไปอย่างนี้เลย
อ่าตามสภาพไปเลย
ราคาอยู่ สามแสนหกหมื่นบาทเท่านั้น
อืมราคาตามนี้เลยนะ
นะคะ ใช่ใช่ใช่
เป็นสามเพลาแหนบนะครับ
อือฮึ
สามเพลาแหนบนะพื้นเรียบนะครับ นี่
แล้วก็ท่านใดนะคะที่หา หางพื้นเรียบ ยี่ห้อพนัสเนาะ แล้วก็เป็นเพลายกใช่ไหม
ใช่ครับเพลายกมีมีครับ
อยู่ที่ระยองก็ยังมีอยู่ประมาณสามหาง สามหางสี่หางประมาณนี้
ลองมาเลือกดูได้เนาะตอนนี้พื้นเรียบมีเยอะเลย
ใช่ มีเยอะมีเยอะ
นะจับคู่กันเลยนะครับออกไปก็จับคู่พอมีงานไปเลย
ใช่แล้ว
นะนี่ก็เอามาโชว์คันหนึ่งหัวเหลือง
อันนี้คือเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะ
อ่าเก็บงานยังเหลือภายนอกภายในพวกเช็คระบบไฟไอฟิล์มพวกนี้เนาะ นี่
แล้วก็
ส่วนวิกเตอร์ หัวเขียวตัวนี้เราเหลือกี่คัน
สองพัน
นี่ใช่ไหม
ใช่
ของคันนี้นะ
ใช่
เอามาหมดสิบคันตอนนี้สองคันสุดท้ายแล้วลูกค้า
ซึ่งเราก็เอามาจอดไว้ที่นี่เช่นกัน
อันนี้ใช้งบเท่าไหร่คู่นี้
นะคะ ตัวนี้แสนหนึ่งไง
อ๋อโปรแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งยังอยู่ ยังใช้แสนหนึ่งอยู่
แสนหนึ่งทั้งหมดทั้งแถวนี้เลย
อย่าพึ่ง
หรือเปล่า
อย่าพึ่ง
ไม่ถึงนะ
อย่า
<laughs> วิกเตอร์คันนี้แหละ
คันนี้ก็ใช้ไม่เกินสองแสนแล้วกัน
อ่าไม่เกินสองแสน
เป็นรถปี หก
หกสามตัวเนี้ย
หกสามหกสาม
อ่าหกสามมีแอร์ มีแอร์ในตัว แอร์แยก
เฮ้ยเออเออได้ไงได้ไงได้ไงอันนี้
มีแอร์แยกนะคันนี้
อันนี้เรายังไม่เคยรีวิวใช่ไหม
ยังไม่เคยรีวิวนะ
เรารีวิวนิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้เอาจอดหน่อยนี่คันนี้ซึ่งคันนี้คือเปลี่ยนยางใหม่หมดแล้วนะหน้า
อ่ะพี่
Bridgestone หลังเป็นเดตันนะยางเดตัน
ซึ่งราคาที่เราเปิดไว้หน้าร้านที่ระยองนะคะ จะเป็นราคาสองล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
อ่านี่ครับ มาเลยเบาะขาดเดี๋ยวผมให้
นี่ เดี๋ยวผมให้
นะ
โนนโนนโนนแอร์แอร์
เก็บไม่ทันนะลูกค้านะครับ นี่แอร์แยกนะครับ
อ่า
ติดตั้งจากศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะ
เดี๋ยวดูเลขไมล์ให้
เพราะเพิ่งมาตัวนี้นะ เลขไมล์เท่าไหร่เนาะ
แสนหก
แสนหกหมื่นนะครับแสนหกหมื่นตัวนี้มีระบบ dump ด้วยนะเนี่ย ระบบ dump ด้วยนะไปต่อหาง semi dump ได้เลย นะครับ
ใช่
semi dump เนี่ยระบบ dump ได้เลยนี่ด้านบนก็เป็นมีแอร์นะครับนี่ด้านข้างก็เก็บสีแล้วนะครับเก็บสีเก็บสนิมแล้ว เนี่ยยางใหม่เดตันนะครับ นี่ยางใหม่เดตันเลยนะ ปีหกสามตัวนี้ก็เป็นตัวนีโอดิตัวนี้
ใช่ใช่
นีโอนะครับ นี่นีโอก็เป็นเฟืองเร็วนะครับ
อืม
เฟืองเร็วแล้ว นี่อันนี้ก็ไม่เหลืออะไรมากมายคันนี้เก็บงานก็เกือบหมดแล้วครับ
เหลือเหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อย
เนี่ยครับก็พร้อมวิ่งวิ่งงานเลยคันนี้ สีชมพูบานเย็นเลยนะ
อืม
เนี่ยถ้าใส่ชายล่างไปด้วยนี่จะสวยเลยนะใส่
แล้วต้องเอาเป็นสีชมพูด้วยไหม
อ่าชมพูบานเย็นด้วยนะ
จะสวยเนาะ
มันขาดไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ
เออ
ใช่ไหมแล้วก็แต่งหน้าเงาหน่อยนะสีเนี้ยแต่งหน้าเงาหน่อย
เออเออเออ ถ้าแต่งหน้าเงาคงจะดูสวยกว่านี้อยู่
ใช่ครับเนี่ยสวยๆเลย นะครับ คันนี้คันนี้เป็นหัวขาว
เอาจริงๆไหมคันนี้ผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นคันไหน
คันนี้เหรอ มันมานานแล้วคันนี้นะ
ใช่
เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับเก็บเสร็จปุ๊บ
ใช่คันชลบุรีไหม ใช่คันชลบุรีไหม
น่าจะใช่ น่าจะใช่น่าจะใช่
ถ้าชลบุรีก็ปี หกศูนย์ไม่หกศูนย์ก็หกหนึ่ง
อ่า
ก็ราคาก็จะอยู่ที่สอง สองหนึ่งห้าสองสองประมาณเนี้ย
สองหนึ่งห้านะสองหนึ่งห้ากับยางเดิม
แต่
ยางเดิมไหมเพราะว่ายางยังยังเดิมอยู่เลยเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
นะครับเนี่ยเก็บงานสีเพิ่งเสร็จเลย มาจอดโชว์ที่นี่ก่อนเลยนะครับนี่
ใช่
วิกเตอร์สามซีซีทั้งหมดเลยตัวนี้สามแปดไม่มีมาเลยตัวนี้
ไม่มีไม่มียังไม่มีโผล่เข้ามา
ไม่มี นะครับ ส่วน
แล้วก็
สามหกศูนย์มีเยอะมากเลยตัวนี้
มากมายซึ่งจะอยู่ที่เต็นท์เรามีอีกสองคันปะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีตรงเนี้ยอีกสี่ก็เป็นทั้งหมดหกคัน
เป็น อ่าเป็นหกคันเป็นสิบน็อตหมดเลยนะครับลูกค้า
หกคัน ใช่
ไล่ตั้งแต่ปีไหนบ้าง
หกหนึ่ง หกสอง มีสองปี
อ่าสองปีส่วนหกศูนย์อะไรติดจองหมดแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อย
นะครับนี่
ซึ่งถ้าเป็นปีหกหนึ่งจะราคาอยู่ที่สองสองห้านะคะแต่ถ้าเป็นปีหกสองก็จะอยู่ที่สองสามห้า
อ่า
สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
ได้ครับเนี่ย เนี่ยคันนี้มากับหาง semi dump ซึ่งหาง semi dump เราติดจองไปหมดแล้ว
ทุกหาง
อ่าติดจองไปหมดแล้วนะ ที่เป็นหางเก้าเมตรนะ
ใช่ใช่
ติดจองหมดแล้ว
เรียบร้อย
เหลือแต่หัวสองคันสุดท้าย นะเลขมาอยู่ประมาณสองแสนจนถึงสามแสนนะครับชุดนี้
อือฮึ
แล้วก็นี่ชุดนี้มาใหม่ นี่
คันที่มันไม่มีหมวกอะคือปีหกสองทั้งหมดเลยพี่
อ่าเนี่ยเนี่ย รถ
คันที่ไม่มีหมวกนะ
ครับชุดนี้เป็นวิ่งเอ่อหางกล้วยหอม
หางกล้วยหอม
มีปั๊มลมนะติดตั้งปั๊มลมมาแล้ว
แต่ว่าราคานี้ไม่ได้รวมปั๊มลมนะคะไม่ได้รวมระบบเนาะเป็นราคาเฉพาะตัวรถแล้วก็เดี๋ยวใส่หมวกให้
อ่า ครับผม หมวกให้อ่าหมวกให้นะ นี่ เป็นเลขไมล์อยู่ประมาณสักสามไอ้สามแสนน้อยสุดอยู่แสนห้า นะแสนห้ามันจะมีอยู่สองคันนี่แหละเลขไมล์น้อยๆ นะครับ เนี่ยคันนี้ก็มากับหางซีมิดำนะครับ เนี่ย สิบน็อตหมดเลยนะครับ นี่คันสุดท้าย
อ่า
คันสุดท้ายแล้วก็ คันนี้มีระบบปั๊มปั๊มลมนะ นะปั๊มลมมาคู่กับหาง
กล้วยหอม
กล้วยหอมนะครับ
ซึ่งหางกล้วยหอมอ่ะจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ด้านหลังเลย
เดี๋ยวพาเดินไปชมหรือเดินไปชมได้เลย
อ่าพาเดินชมได้เดี๋ยวพาไปดูหางกันไหม
ไป ไปดูหางก่อนแล้วค่อยมาดูรถบัสแล้วกัน
ไปไปไป พาไปดูหางพื้นเรียบก่อนแล้วกันฮะ พื้นเรียบเพิ่งมานะ เอามาสิบหางครับติดจองมาแล้ว
จาก จากอะไรนะอุทัย
ใช่เอามาจากอุทัยเลยนะ
อุทัยธานี
นี่วันนี้พา ชมเลยชมเต็นท์ใหม่เลย นะครับ
แต่พื้นที่มันได้นะแบบดูกว้างมาก
อ่าพื้นที่ประมาณสักสี่ไร่ครับตัวนี้ นะครับนี่ แล้วก็มีหกล้อนะ
แล้วก็หัวลากมีมาคันนึง
หกล้อลาก นี่สองร้อยสิบสองแรงนะครับ นี่แล้วก็ฮีโน่ นะฮีโน่มินิบัส โตโยต้า นะครับนี่มีหมดเลย เอามาจอดนี่แบ่งมาจอดนี่บ้างนะครับ เพราะตอนนั้นเอ่อระยองตัวนี้ไม่มีที่จอดเลย
แน่นมาก
ไม่พอครับ
รถเข้ามาเยอะมากเลย
นะครับนี่ ปรับที่เพิ่งเสร็จนะครับ เนี่ย <laughs> ยัง
เอาจริงๆไหม
เจาะบาดาลก็อยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
เอาจริงๆไหมก็คือแบบงานเร่งงานด่วนมากเลยนะ เปิดเต็นท์แล้วแบบ เรายังไม่ทำอะไรกันเลยเยอะเลยเนาะแล้วก็มาเปิดเลยพอได้เลิกดีวันนี้ก็คือเปิดเลยเอา
ใช่ครับ อ่า
ขนขนมาใช้เวลามาสามวัน สามวันนะ
อ่าทยอยมา
ขนพวกนี้มาทั้งหมดเลย
อ่า นี่ตู้ทั้งหางทั้งเนี่ย สามวันนะครับแล้วก็ปรับที่ด้วยนะ เนี่ยครับหางพื้นเรียบ มีแปดหางครับสำหรับ ซี เอ็ม ซี นี่เลย ลองมาเลือกดูนะครับเนี่ย เลือกดูได้เลย นะราคาก็
สามแสนหก
สามแสน อ่าสามแสนหกหมื่นบาทนะครับสามเพานะครับตัวนี้พื้นเรียบก็สวยเลยนะเนี่ย นะ เนี่ยพื้นสวยเลยนะครับ เนี่ยมันเป็นหางเก่าจอดนะครับไม่ค่อยได้ใช้งาน เนี่ยครับ นี่นี่ให้ดูเลยเนี่ย ภาพอยู่ประมาณนี้ครับ ราคานี้คือต่อรองหรือว่า ลดสุดแล้ว
ลดสุดแล้วก็คือเหมือนเป็นราคาที่แบบเราเราตัดขายแล้วเราไม่ได้เก็บอะไรให้แล้วไง
อ่าลดสุดแล้วนะ
ก็เลยแบบ
อืม
อ่าลูกค้าอยากได้ราคานี้จะตัดสดก็ได้นะ หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นจัดไฟแนนซ์น่ะก็จะใช้เงินอยู่แค่ห้าหมื่นบาท เดี๋ยวหนูจัดให้ ได้หมด
อ่า
ทุกหางเลยตรงเนี้ย
ครับ
นะคะ
นะพาไปดู
บัส
อ่าบัสหน่อยไป เอามาอยู่ห้าคัน
บัสซึ่ง ซึ่งจะมีสามสิบที่นั่งมีสองคันที่เอามาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมียี่สิบที่นั่งมีสามคัน
อืมเนี่ย ราคาลดลงแล้วใช่ไหม
ราคาลงแล้ว
ราคาลงแล้วนะลูกค้า
แล้วก็คงลงไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> นะราคาอยากได้คันไหนทักน้องแปมมาหรือพี่ทิพย์ก็ได้
ได้ได้หมดได้หมด เบอร์ก็จะเป็นเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดสามห้าเก้าห้าสี่สี่สองแปดนะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์เก้าสี่หกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่แต่ว่าเบอร์เซลล์ใหม่อ่ะเดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปอ่ะเดี๋ยวจะให้เผยโฉมเซลล์ใหม่นิดนึงพร้อมกับบอกเบอร์เซลล์ที่ประจำอยู่สาขานี้นะคะ
อ่า นี่นี่นี่มินิบัส
ซึ่งซึ่งซึ่ง คันไหนนะเราติดกองคันไหนนะ
คันนี้คันนี้คันนี้อ่าฮีโน่ฮีโน่มาใหม่เนี่ย
คันนี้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  คันนี้ยังไม่ได้มีการรีวิวอะไรเลยนะ
รถสามหมื่นกิโล
แต่ สามหมื่นกิโลแล้วปิดการขายแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณพ่อเลี้ยงมากเลยนะคะ จากเชียงใหม่ได้มาเหมาคันนี้ไป
อ่า เดี๋ยวไปส่งมอบที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ได้มาซื้อคันนี้ไป ใช
นะครั่บคันนี้ มันเหมือนกันแหละโตโยต้ากับ
มันเหมือนกัน
ฮีโน่ เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหม
เหมือนมัน แค่เปลี่ยนโลโก้เฉยปะ
ถ้าเปลี่ยน โลโก้แล้วก็ภายใน
อืม
ต่างกันนิดหน่อย
อืม
นะครับ น่าจะผลิตร่วมกันนะครับชุดนี้
ใช่
นี่
ไปสุดท้าย
ไปไปดูหาง
ดูหาง โอ้สุดท้ายแหละ แต่ยังไม่ท้ายสุด
<laughs> นู่น
เริ่ม
โอ้
เริ่มเหนื่อยแล้ว
ไปเห็นเมื่อกี้รถท็อปมีสองคันท็อปตู้เบาไปท็อป
อ่า
ยกตู้เบาเก้าชั้นตัวนี้
ตู้ยกตู้
นี่ มาดูหางกล้วยหอมตัวนี้ของวุฒิธรรมนะ
ค่ะ
วุฒิธรรมสามเพลาเพลาหลังยกล้อได้นะครับ นี่
ปีหกสองนะ หางเนี้ยนะ ราคาก็เปิดไว้นะคะ เป็นราคาเจ็ดแสนบาทพร้อมระบบนะคะ
พร้อมระบบคือปั๊มลมนะ
ใช่ใช่ใช่
ปั๊มลมคือพร้อมติดตั้งเลยนะ
ใช่
นี่สิบน็อต
แต่ใช่ใช่แต่ว่า
เนี่ยสิบน็อตเนี่ยนะ
ถามว่าราคาไม่รวมระบบ เดี๋ยวมาคุยกันหน้าเต็นท์ละกันเนาะ
อืม
นะ
นะครับนี่ สภาพท่อลมท่อยางมีหมดเลย ไปหุ้ยสวยนะเนี่ย เอามาล้างอย่างเดียวเนี่ย เห็นไหม ยางก็ตามนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่
นี่สภาพยังสวยเลยนะครับ
แต่คันด้านซ้ายมือไม่ต้องไปมองนะ
นั่น <laughs> ท่านซ้ายรอส่งมอบแล้วครับ
รอส่งมอบนะ
นี่ นี่ครับ
ตรวจโอนแล้วเรียบร้อยนะคะคันด้านซ้าย
วันผลิตเห็นไหม แปดเดือนสองสองพันสิบเก้านะครับ สวยเลยเนี่ยมีหางเดียวหรือว่าจะเอาหัวไปด้วยก็ดีกันนะ
เอาไปพร้อมกันเลยกับสามหกศูนย์น่ะ
มันมาแม่ลูกมันเลยนะครับตัวนี้
ใช่
อ่า
แล้วเดี๋ยวเงินดงเงินดาวมาคุยกันได้
ครับผม
นะคะ แล้วก็ ห่างเก้าเมตรเนาะ
เก้าเมตร
แต่ว่าเราขายไปแล้ว
รอส่งมอบแล้ว เดี๋ยวลูกค้ามาเอานะครับอันนี้ เนี่ยก็เลยลากมาให้ใกล้ๆเลย
ใกล้ๆบ้านลูกค้านิดนึง
อ่าบ่อวินเลยตรงนี้มาใกล้
มา
นี่รถท็อปรถท็อป
สุดท้ายแล้ว
รถท็อป
ราคาราคา
ราคาเท่าไหร่
ฮะ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ล้านเท่าไหร่นะ ล้านหนึ่ง
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ล้านหนึ่ง
ประมาณนี้ นะมีมาสองคัน
จริงๆเรามีมาทั้งหมดสาม
อ่า
พี่แต่ว่าเราขายไปแล้วหนึ่ง
โอ
ก็เหลืออยู่สอง
้ โอเคโอเคเนี่ย นี่รถเดี๋ยวเขายังใช้งานอยู่นะเห็นบอกว่า
ใช่
ใช้งานอยู่เลยนะ นี่จำมาแยกร่างอยู่ที่นี่เลย นี่จำการนี้
อืม
นี่ ใช้งานได้ครับเดี๋ยวเช็คระบบนี้หน่อยนะ ก็มีระบบพวกไฮดรอลิกมันรั่วนะสายที่มันรั่วนะ นี่ ยี่ห้อคาม่านะครับทั้งสองคันเลยนะ ยกตู้เบาครับผมเก้าชั้นประมาณนี้ นะครับ นี่สองคัน
ซึ่งเราได้ทดลองในการยกตู้แล้วหนึ่งครั้งนะคะ ไม่รู้แหละคันไหนที่ยกไป
<laughs>
ยกตู้นู้น ตู้นู้นมาไว้มาไว้ตรงนี้นะคะ
ทดสอบอ่า ครับผมอ่า นะครับเดี๋ยว มาแนะนำ เที่ยวใหม่หน่อย
พี่เล็กเชิญค่ะหน้าวอลโว่เลย
เดี๋ยวพาไปดูหน้ารถเลยตัวนี้นะครับ
มาหน้าวอลโว่เลยค่ะ
วันนี้รีวิวแดดๆหน่อยวันนี้นะครับ มามามา โปรโมชั่นแจกโปรโมชั่นด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ยังมียังหนึ่งแจก
นี่ พี่เล็กเองประจำสาขาที่บ้าเปียง
จะบอกว่าเซลล์เช็คแชมป์แต่ละคนนะ ตัวแค่เนี้ยทุกคนอะ
อืม ไซมินิ
size mini size mini
เอามานี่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 
ก็นี่นะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีจ้าเล็กจ้า
เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นภาษาที่ตัวเองถนัดที่สุด ค่ะ เอาตัวเองภาษาที่เป็นตัวเองมากที่สุดเลยนะจ๊ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เล็กจ้า
เดี๋ยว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 ใกล้ๆนิดนึงเสียงมันเราทะลุฝั่งนู้นไง
เริ่มมัน <laughs> มึนงงครับตอนนี้
เริ่มงงเริ่มงงอ่าเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเล็กจ้า เป็นคนขายอยู่ประจำอยู่สาขาแหลมฉบังเด้อค่ะ ของรถถังมอเตอร์ แต่ว่าอยู่ในเครือของเช็คแชมป์เด้อจ้าใคร ลูกค้าท่านใดสนใจรถติดต่อสอบถามเล็กได้เด้อจ้า
โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เจ็ด สี่ หก ศูนย์ สอง ค่ะ
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า เดี๋ยวให้น้องแปมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะ
อ่า
นี่ สนใจคันไหนก็ทักมานะครับ
ได้ทั้งเบอร์พี่เล็กและเบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์ได้เลยนะคะไว้เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะพาไปชมคันไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
มาจ้ามาจ้ามาจ้าสวัสดีบ๊ายบายกันหน่อย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>